สวัสดีครับผมอาร์มสาธิตวิทยุวันนี้มารีวิว mix ครับ mix PEAVEY รุ่น UNITY DR16 ครับผม หน้าตาแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ 16 Channel นะครับ ใช้ iPad หรือว่าแท็บเล็ตก็ได้นะครับคุม control เสียง ด้วยแอปตัวนี้ครับ PEAVEY UNITY Mobile Mix ตัวนี้ครับ พอเข้าหน้าแอปมาจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับ เร่งเสียงเบาเสียงได้ กับตัวนี้นะครับเช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ นี่ครับ control เสียงโดยใช้แท็บเล็ต
ตัวเลขนะ
หน้าตาอย่างนี้ครับมี Aux Mix Effect Master Monitor Feedback ตามนี้นะครับแล้วก็มี EQ อันนี้สาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ EQ ของแต่ละช่อง นี่ครับเสียงกลาง เสียงแหลม อันนี้แล้วแต่ปรับเลยครับ นี่คนสาธิตให้ดู ตอนนี้นะครับ วันนี้มาฝากสินค้านะครับ PEAVEY UNITY DR16 ครับผม 16 Channel Digital Mixer Control โดยใช้ iPad หรือแท็บเล็ตก็ได้ครับ ได้ทั้งค่าย Android และ iOS เลยครับผม
เพราะ PO นี่ก็มี
ที่จะลืมไม่ได้เลยครับตอนนี้ครับผม บันทึกเสียงโดย ไมค์ Audio Technica รุ่น ATR 2005 X USB ครับผม
ไม่พอ
คลิปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ สินค้าตัวจริงอยู่ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับ สามารถเข้ามาชมกันได้หรือว่ามาลองเล่นกันได้นะครับ
เดี๋ยวที่หลัง
หรือดูย้อนหลังทางช่องทาง YouTube นะครับ สุราษฎร์ สาธิตสุราษฎร์ Channel ครับผม สวัสดีครับ
ไม่น่าจะพอได้